เออ เอาพี่เจเขาขายต่อ
ไม่ได้เราเล่นเลยอ่ะเรา
0 บาท
เอา
อยากเล่นด้วยพวกนายไม่ส่งมาเลยอะ
0 บาทใช่ไหมเฮีย
เอาไอ้
พี่เจกก็เล่นอ่ะ
คอมเรา
บอกพี่เจกมาเล่นกับกูมา
คอมเราก็ทนไหวเป็นนะเว้ย
เฮียเจกบอกปืนไม่ฟรีว่ะกำ
เอา เซ็งเป็ดเลย
อดแดก
พวกนายไม่ส่งให้เราเลยอ่ะ
พี่เจกเขามีประมาณ 30 กระบอกอ่ะ
เออ
น่าเศร้า
เศร้าเลยครับ
การไม่เศร้าเลย
เศร้าเลย กูงอนแล้ว
ถึงกระเด้าเลยเหรอ
โอ้โหไอสัตว์ที่กูบอกว่าปืนแรงเอใช่ป่ะเขามี30เออและปืนแรงเอ็กปืนแรงเอสใช่ปะแม่งมี 30กระบอกเลยแม่งขายกระบอกละเท่าไหร่
อืม ก็แบบ
อะไรวะ
1,200อี คุ้มตายไอ้สัตว์
ไม่นะฮะ
เห็นเก่งเงินเกิน
เศร้าเลย
สัตว์มันยิงกูตายอีกแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
เออ
มาคอมกูทนไม่ไหวเลย
คุ้มตายอ่ะ
เจ๊
ฮะอะไรวะ
ไม่
1,200
ไอ้เหี้ยพวกโจรเอาปืนกูมาใช้ไอ้สัตว์
โอเคนะฮะบ๊ายบาย